สมัครเป็นสมาชิก โฟร์ไลท์ สุขภาพดีมีรายได้ อยากทำธุรกิจที่บ้าน อยากหารายได้จากอินเทอร์เน็ต บริษัท โฟร์ไลท์ ช่วยคุณได้ครับ สวัสดีครับ ผมคำพัง พงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท โฟร์ไลท์ ประเทศไทย คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรื่องดีๆเกี่ยวกับธุรกิจ โฟร์ไลท์ บริษัท โฟร์ไลท์ เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา ดำเนินธุรกิจมาแล้ว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนะครับ บริษัท โฟร์ไลท์ ทำธุรกิจแบบเครือข่าย หรือ Network Marketing ซึ่งสมาชิกสามารถที่จะหารายได้แบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ได้ ออฟไลน์ในที่นี้หมายถึงว่านำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายขายในท้องถิ่นและก็ชุมชนของคุณ ออนไลน์นั่นหมายความว่าการโพสต์การแชร์ลิงก์ผลิตภัณฑ์จากเว็บไซต์นี้ แล้วก็นำลิงก์เอาไปแชร์ไปโพสต์ตามโซเชียลต่างๆ ทุกครั้งที่มีการคลิกซื้อในเว็บไซต์นี้ คุณก็จะมีคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอให้ท่านดูอยู่ตอนนี้ นี่คือผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ Transfer Factor Plus เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในบริษัท โฟร์ไลท์ เพราะว่าสามารถในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะการเพิ่มขึ้นหรือว่า boost Natural Killer Cell ให้ทำงาน Natural Killer Cell นี่คือเซลล์ที่มีบทบาทสำคัญในการต่อต้านการติดเชื้อชนิดต่างๆ รวมทั้งช่วยในเรื่องของการทำลายเนื้องอกและก็เซลล์มะเร็งต่างๆนะครับนี่คือบทบาทของ Natural Killer Cell ซึ่งในวงการวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็นำเอา Natural Killer Cell ไปช่วยในการรักษาโรคมะเร็ง เรียกว่า Cancer Immunotherapy นั่นก็คือการใช้ระบบภูมิคุ้มกันไปรักษาโรคมะเร็งนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะกระตุ้นในส่วนของ B cell แล้วก็ T cell ด้วยนะครับ B cell ช่วยในเรื่องของ Antibody เพิ่ม Antibody ให้กับร่างกายเพื่อที่จะได้สู้กับโรค T cell ช่วยในการสร้างไซโตไคน์เพื่อที่จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวอื่นให้ทำงานนะครับ บทบาทของ โฟร์ไลท์ Transfer Factor Plus เป็นบทบาทที่ถือว่าสำคัญมากนะครับ และก็ไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนที่สามารถที่จะ boost ภูมิคุ้มกันได้สูงสุดได้เท่ากับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ Transfer Factor Plus นะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตภัณฑ์ระบบภูมิคุ้มกันนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับยุคสมัยของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทุกทุกคนนะครับต้องการอยากจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง อยากจะมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติเพื่อมาช่วยในการกระตุ้นหรือว่าบูสต์วัคซีนที่มีอยู่ในร่างกายนะครับ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติเป็นภูมิคุ้มกันที่หลากหลาย ซึ่งแตกต่างจากวัคซีนที่ได้เพียงโรคใดโรคหนึ่ง หรือว่าเชื้อชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนภูมิคุ้มกันธรรมชาตินั้นมันมาหลากหลาย แล้วก็ส่วนประกอบของภูมิคุ้มกันธรรมชาติเนี่ยร่างกายสามารถที่จะนำมาประมวลผลแล้วก็สร้างเป็นแอนติบอดีให้กับระบบภูมิคุ้มกันได้นะครับ ผลิตภัณฑ์เพื่อภูมิคุ้มกันนะครับเป็นที่ต้องการของผู้คนเป็นอย่างมากผลิตภัณฑ์สำหรับภูมิคุ้มกันตรงนี้นะครับสามารถที่จะทำให้คุณมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติให้กับร่างกายของคุณเพิ่ม memory การจดจำเชื้อโรคให้กับร่างกายของคุณนอกจากที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพนอกจากมีส่วนในการที่จะช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันเพื่อการมีสุขภาพดีของทุกๆคนแล้วนะครับบริษัท โฟร์ไลฟ์ยังเปิดโอกาสให้ทุกๆท่านได้เข้ามาเป็นผู้ร่วมจัดจำหน่ายนะครับเพื่อหารายได้จากสถานการณ์ที่ทุกคนต้องการอยากจะได้ภูมิคุ้มกันตอนนี้คุณรู้แล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดังนั้นทุกๆคนนะครับที่ต้องการเพิ่มภูมิคุ้มกันก็สามารถที่จะเป็นลูกค้าของคุณได้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าขายปลีกนะครับเมื่อคุณนำเอาไปขายปลีกคุณจะมีกำไรขวดละห้าร้อยสามสิบสามบาทนะครับและในขณะเดียวกันนะครับคุณก็จะยังได้คอมมิชชั่นจากทางบริษัทอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขวดนี้มี ห้าสิบ คะแนน ห้าสิบ คะแนนนี้คอมมิชชั่นก็จะตกขวดละ สี่ร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะครับและถ้าเกิดว่าคุณจำหน่ายขายเป็นชุดโปรโมชั่น สาม ขวดคุณจะมีคอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทต่อ หนึ่ง ชุดนะครับนี่คือโอกาสถ้าเกิดคุณขายวันละขวดคุณได้เงินวันละ เก้าร้อย กว่าบาทแล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณขายวันละชุด สาม ขวดคุณก็จะได้ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทรวมกับกำไรขายปลีก ห้าร้อยสามสิบสาม บาทคูณสามนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ตก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมแล้วนะครับถัวเฉลี่ยจากการขายเป็นชุดนั้นนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท นะครับนั่นคือสิ่งที่คุณจะได้ถ้าเกิดว่าคุณขายวันละชุดสามขวดเนี่ยคุณจะมีรายได้อยู่วันละ สองพัน กว่าบาทนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับว่าเราจะทำการตลาดยังไงนะครับทุกวันนี้ YouTube กำลังเป็นที่นิยมเพราะคนไม่ชอบที่จะอ่านตัวหนังสือกันแล้วนะครับชอบที่จะฟัง ผู้คนอธิบายเสียมากกว่านะครับการทำช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทำวิดีโอใต้ YouTube นะครับก็จะมีลิงก์มาที่หน้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เมื่อลูกค้าคลิกจาก YouTube นะครับก็มาซื้อในลิงก์นี้มาซื้อในหน้าเว็บไซต์ตรงนี้คุณก็จะมีรายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า มีคนคลิกซื้อหนึ่งขวดคุณก็ได้แล้ว สี่ร้อยหกสิบสอง บาทนะครับวันหนึ่งสิบขวดก็เท่ากับ สี่พันหกร้อย อ่า สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า บาทเลยทีเดียวนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าขายทั่วประเทศหรือขายทั่วโลกเนี่ยคุณได้วันละสิบขวดเนี่ยคุณก็ได้วันละ สี่พัน กว่าบาทแล้วนะครับ และตัว YouTube เองนะครับคุณก็ยังจะมีรายได้จาก YouTube จาก Google AdSense ซึ่งก็จะเปิดโฆษณาให้กับคุณนะครับเสร็จแล้วก็จะนำเงินโฆษณาส่วนแบ่งจากโฆษณามาแบ่งให้กับคุณนะครับเอ่อเครื่องมือต่อมานะครับนั่นก็คือบล็อกเกอร์นะครับบล็อกเกอร์นี้ก็คือเว็บไซต์นั่นแหละนะครับที่ใช้สำหรับโพสต์แชร์เขียนบทความโพสต์วิดีโอโพสต์ภาพบล็อกเกอร์นี้คุณก็เขียนบทความเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คุณก็แชร์วิดีโอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากนั้นก็ทำลิงก์นะครับผูกลิงก์มาที่ มาที่ผลิตภัณฑ์นะครับ เมื่อลูกค้าคลิกที่บล็อกของคุณมาเปิดที่เว็บไซต์ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ เขาคลิกซื้อคุณก็ได้คอมมิชชั่น เขาซื้อหนึ่งขวดคุณก็ได้ละวันละสี่ร้อยกว่าบาท เขาซื้อสิบขวดคุณก็ได้ละวันละ สี่พัน นะครับ นอกจากที่คุณจะได้เงินจากการคลิกซื้อสินค้าจากลิงก์แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าบล็อกเกอร์ของคุณนั้นมีคนนิยมเยอะ แล้วคุณผ่านเกณฑ์ของ Google AdSense นะครับ Google AdSense ก็จะมาร่วมโฆษณาในบล็อกของคุณในเว็บไซต์ที่คุณทำ คุณก็จะได้ส่วนแบ่งจากเงินโฆษณานะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าบล็อกเกอร์นะครับ เป็นของฟรีนะครับ เป็นของฟรีที่คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ฟรีๆนะครับ วิธีการทำคุณไม่ต้องห่วง ด้วยประสบการณ์ในการทำเว็บไซต์ และก็ YouTube ของผม ผมสามารถที่จะสอนให้คุณทำโฆษณาตรงนี้ได้นะครับ และรายได้หลักที่ทำธุรกิจ โฟร์ไลท์ ก็คือการแชร์ โฟร์ไลท์ My Shop นะครับ ก็คือการแชร์เว็บไซต์ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับ ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดขายปลีก คุณซื้อชุดโปรโมชั่นมาแล้วคุณไปขายปลีกนี่ คุณจะมีกำไรขวดละ ห้าร้อยสามสิบสาม บาท คอมมิชชั่น สี่ร้อยหกสิบสองบาท ห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งขวดนะครับ และถ้าเกิดเป็นขายเป็นชุด คุณก็จะได้ชุดละ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทนะครับ และถ้าลูกค้าซื้อออนไลน์นะครับ ผ่านเว็บไซต์นี้ คุณก็จะได้รับคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขวดละ สี่ร้อยหกสิบสอง บาทนั่นเองนะครับ นี้นะครับ การร่วมงานกับธุรกิจ โฟร์ไลท์ คุณไม่จำเป็นจะต้องมีเงินทุน คุณไม่จำเป็นจะต้องมีเงินทุนมากมายนะครับ คือหลังจากสมัครไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้ทุนเลยก็คือคุณขายแบบโฆษณา เมื่อมีการคลิกซื้อคุณก็ได้เงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทุนนะครับ คุณก็ซื้อไปเซ็ตชุดหนึ่งนะครับ ชุดสามขวดนะครับ ไปขายซื้อชุดนี้ไปขายคุณก็จะมีกำไรขายปลีกนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และคอมมิชชั่นจากบริษัทอีก หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอันเนี้ยแพ็คนี้นะครับ มีหนึ่งร้อยสิบคะแนน คำนวณเป็นตัวเงินมาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็เท่ากับว่าคุณมีรายได้ถึง สองพันห้าร้อย กว่าบาทแล้วนะครับ นี่คือรายได้จากการเป็นผู้จำหน่ายกับบริษัท โฟร์ไลท์ ยิ่งขายมากนะครับ คุณก็ยิ่งมีรายได้มาก และรายได้มีไม่จำกัดด้วยนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะมีธุรกิจออนไลน์ทำงานจากที่บ้าน หารายได้ทางอินเทอร์เน็ต ไม่มีทุน อยากจะมีงานทำ อยากจะมีรายได้ ขอแค่ความขยันนะครับ ขอแค่ความขยันเข้ามาร่วมทีมงานกับเราได้ ผมพร้อมที่จะให้การแนะนำและก็ช่วยสอนคุณ จากที่ไม่มีประสบการณ์เลย สามารถที่จะทำให้คุณทำได้เลยนะครับ สอบถามได้นะครับกับเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะคลิกสมัครออนไลน์ก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับธุรกิจ โฟร์ไลท์ ยังจะมีให้ท่านได้รับชมอีกนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ